ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ บานปลายกันอีก episode หนึ่งนะครับผมว่าวันนี้เช่นเคยนะอยู่กับน้องนะครับ เดี๋ยววันนี้เรา เป็นเวลาช่วงเช้ามากเลยนะครับตอนนี้ประมาณสัก8 โมงกว่า ซึ่งเป็นวันสุดสัปดาห์ด้วยนะครับ ก็วันนี้เรามีนัด Morning Coffee กัน แถวเลียบทางด่วนนะครับก็จะเป็นพี่ๆกลุ่ม Land Rover กลุ่มเดิมๆที่เราเคยไปจอยแหละวันนี้น่าจะเป็นอีเวนต์ใหญ่นิดนึงนะครับพี่ๆแกรวมตัวกันหลายคันเนาะก็เลยตั้งใจว่าโอเคเดี๋ยวนี้เราจะไปถ่ายคลิปกันดูว่าวันนี้มีอะไรสนุกสนุกบ้างแล้วก็มีรถอะไรมาจอยในอีเวนต์นี้บ้างนะครับ ผมก็คันเดิม นะครับ Range Rover Classic ตัว4ประตูนะครับว่าวันนี้จะเอารถคันนี้ไปจอยเนาะ ไม่ได้ออกช่องนานมากเลยรถคันนี้ สำคัญคืออะไรรู้ไหมคืออยากขับอ่ะมันอยากเอามันออกไปขับอ่ะจอดมันนานพอสมควรเนาะ โอเคก็เดี๋ยววันนี้ไปดูแล้วกันครับว่าเรามีอะไรสนุกสนุกบ้างมีรถคันไหนมาจอยบ้างมีพี่ท่านไหนมา ร่วม ดื่มกาแฟกันตอนเช้ากันบ้างครับ ไป ถึงแล้วถึงแล้วโอ้โห ดูสิ เพียบเลย โหเยอะมากเลยครับเราจะมีที่จอดรถใช่ไหมนะ ถึงแล้วครับเดี๋ยวให้พี่ๆเอาเข้าไปกันก่อน มาถึงเรียบร้อยแล้วครับนี่ เจ้า Range Rover เรานะอันนี้มี G-Class มา1คันนะครับแล้วก็มี Defender วันนี้1คันนะ นี่ Defender อีกคันหนึ่งคันนี้ยาวมากครับ130แล้วก็มีพี่ๆมาเพียบ มาดูเลยโหแน่นมากครับ Land Rover วันนี้ ทำไมวันนี้คุณ เป็นคันเนี้ย
สาย ABS ขาดครับ Land Rover สาย ABS ขาดครับ
<laughs> อ๋อเรียบร้อย
เป็นสไตล์ครับ
<laughs> เรียบร้อย นี่คันนี้ขายใช่ไหมเนี่ยคันนี้ไหนบอกเขาซิว่าคันนี้ขายเท่าไหร่
ขายครับขายเดิมทีตั้งอยู่1.2
ขายเท่าไหร่ครับ
ล้านครับวันนี้950,000ก็เอาแล้วครับ
วันนี้ก็เอาแล้วนะ
ขาดทุนแล้วครับ
โอ้หล่อมากหายากมากครับ หล่อจริง นี่คันนี้นี่หายาง allterrain สักชุดหนึ่งใส่ก็เท่เลย 950,000นะ
950,000เอาไปเลยครับ
เอาไปเลยนะ
แต่ป้ายไม่ให้นะครับ
โอเคโอเคได้เดี๋ยวผมใส่
ดูไมค์ไหมดูไมค์ไหม
IG พี่ไว้ให้นะแล้วเดี๋ยวไป contact โอเคโอเคโอเค
อ๋อได้ ครับยินดีครับยินดี
ช่วยกันทำมาหากินหน่อย
ใช่ครับ
<laughs> ช่วยกันทำมาหา
ช่วงอะไรนะ รถบานปลาย
รถบานปลายรถบานปลาย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
คนนี้ซิ่งมากเลยอ่ะ
ไม่ซิง เดี๋ยวนี้เขาเมื่อกี้นั่งรถมาเขาไม่ยิ้มเลยนะครับ
จริงเหรอดึงหน้าเลยเหรอดึงหน้า
ดึงดึง ปกติมาคนเดียวยิ้มแย้มน้องๆเอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับนี่แบบเฮ้ย
9 ล้าน 5
โอ้ยคันนี้ขายเหรอ
9 ล้าน 5
จริงเหรอ
11 ล้าน 2
11 ล้าน 2เหรอโอ้โหราคาขึ้นเร็วจังเลย11 ล้าน 2 11 ล้าน 2เนาะ
หยอกไม่ขายครับยังไม่ได้ขายครับยังรักอยู่
อะไร ไม่ขายยังไม่ขายเหรอ แล้วสัก 15 ล้านนะ
โอ้ยไปตั้งแต่9 ล้าน 5แล้วล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
โอ้ยเมื่อกี้คันนี้นะที่เราเจอบนทางด่วนนะฮะ เมื่อกี้ถ่ายเห็นตูดมาตลอดทางเลย แล้วก็คันนี้คันครับ Defender นี่110คันนี้ยาวมาก <coughs> อันนี้ Defender PA นะครับคันนี้นะครับแล้วก็นี่รถหมอปูนะครับซีรีส์3แล้วคันนี้ก็เป็น Defender ใหม่เอี่ยมนะครับอันนี้ซีรีส์นะครับ อันนี้ซีรีส์อันนี้ Range Rover Classic อันนี้เหมือนเราเลยแต่แค่คนละสี นะครับพี่แต๊กแกไปใส่ อันนี้ด้วยเท่ดี นะครับ อันนี้ไว้ช่วยในการแบบเวลาเราไปแคมปิ้งแล้วเรากางอะไรอย่างเงี้ย นะครับประมาณนั้น เฟี้ยวๆเลย คันนี้ Discovery 1 ครับ และนี่ก็ซีรีส์3เหมือนกันครับคันนี้ซีรีส์3แล้วก็ Discovery 1 คันนี้น่าจะ3ครับซีรีส์3ซีรีส์3ช่วงยาว5ประตู แล้วก็คันนี้ซีรีส์นะครับแล้วก็ทำเป็น Defender เท่ๆเลย คันนี้นี่เสียงท่ออย่างดุเลยครับ หล่อมาก แล้วก็ฝั่งนี้ก็เมื่อกี้แชร์ไปแล้วเนาะมีอะไรบ้างนะมี G Class รถเหลี่ยมมาคันหนึ่งด้วยนะครับ โอ้โห โอ้ โหแต่ละคัน สมิธนี่หว่า
จอดเรียงกันเลยนะครับ
นี่เสียสมิธเรา โอ้โห
นี่จอดเรียงกันเลยก็ได้มันที่มันไม่พอ
โอ้โห เท่จัดเลยครับสี่คันนี้
น็อตหน้าน็อตเมื่อกี้ไม่เก็บอาการเลยอะตอนที่ขบวนนี้ขับเข้ามาแล้วหน้าน็อตที่
โห
พี่ก็เก็บไม่ไหวเหมือนกันนะ
ใช่เก็บไม่ทันเหมือนกัน
มัน
อันนี้ก็เท่มากครับตัวสั้นนี่ หล่อทุกคันจริงๆตัวสั้นนี่แบบ คันกลางนี้เป็นตัวเครื่อง V8 โอ้มาอีกแล้ว พี่วสินทร์ปะเนี่ย พี่วสินทร์สวัสดีครับ
เดี๋ยวไป
พูดเล่นพูดเล่นเอ๊ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับดีใจที่พี่สินมาครับ
พี่วสินทร์สวัสดีครับ
พี่สินผมร้องไห้เมื่อวานเนี่ยร้องอยู่3-4 ชั่วโมงก่อนนะ
พี่เอกสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่เอกสวัสดีครับ
พี่เอกสวัสดีครับ
โอ้ดีใจที่เจอพี่เอกครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เซอร์ไพรส์กว่าครับพี่เอก
10 ปีไม่ได้เจอ
นี่ครับเดี๋ยวมาดูอีก2คันครับที่เพิ่งมาครับคันนี้เป็นซีรีส์ เหมือนกันเนาะ แต่ว่าคันนี้น่าจะเป็นคันนี้ซีรีส์2ครับผมอาจจะไม่เชี่ยวมากต้องดูภายในนิดนึงนะคันนี้ซีรีส์2แล้วก็คันนี้น่าจะ3ครับ นี่คันนี้น่าจะ3นี่คันนี้ซีรีส์3ตัวสั้น หล่อมาก แล้วก็นี่ครับคันนี้ไม่แน่ใจมาอะไรนะครับมาคาน โหมี Cayenne มี โอ้โหวันนี้ร้านเขาคือแบบ แน่นมาก แน่นทุกคันจริงๆวันนี้เพียบ
นี่นะครับทีที
เหนื่อยครับ
happy ไหมครับ
ครับยังพี่เชื่อว่ายังไม่ได้ขับเลย
เข้าใจเดือนแรกผมก็ไม่ได้ขับเลย
ขับสักวันเดียวเองมั้งขับทีเดียวเองแล้วก็ไม่ได้ขับเลย
ขับวันแรกกลิ่นน้ำมันออกขับวันที่สอง
ใช่ผมก็
นู่นนี่นั่น
กลิ่นน้ำมันออกเหมือนกัน
มันจะมีท่อ3ทางมีทั้งหมด3ตัว ผมเข้าอู่2รอบ ตอนนี้ถ้าบอกคือเปลี่ยนแม่งหมดเลย3ตัวทีเดียวจบ
<laughs>
ถ้าเปลี่ยนตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็จะแตก
เข้าใจ ตอนนี้ผมแต่ผมไปไล่เจอ regulator มันเสียไอ้ regulate อ่ะ อันนี้คือดิวขายของเหรอครับพี่
ไม่ ขายให้เปิ้ลไปแล้วแกยังไม่ได้เอาสักที
ตั้งแต่ก่อนปีใหม่
เนี่ยก่อนปีใหม่อ่ะ
จ่ายตังค์อันนี้จ่ายตังค์ไม่ส่งของเหรอครับ
ไม่เจอสักที
จองเอาไว้ข้ามปียังไม่จ่ายตังค์
อ๋อยังไม่จ่ายตังค์ด้วย
อันนี้เป็น tarp เหรอครับพี่
เป็นตัวเตียงครับ
อ๋อเตียง
อ๋อเตียงนอน
ตอนนี้พี่จะซื้อตัวมุ้ง
cot
พี่เปิ้ลเขาอยากได้มุ้งอันนี้เตียงพี่ก็เลยมาเอาให้พี่เปิ้ลเขาดูว่า มัน กางยังไงเดี๋ยวจะได้ไม่งง
อ๋อแล้วก็เสียบแล้วก็เป็นขาขึ้น4อันใช่ไหม
อ่ะเปิ้ลเสียบมาเลยครับ
นอน cot อะดีพี่นอนง่ายสำหรับผมนะผมชอบนอน cot
อ่าฮะ
แล้วมันนี่ใต้เตียงนี่น้องแคนนอนไปแล้วแม่ง
อ๋อน้องแคนนอนแล้ว
100 กว่าโล
เอ๊ะทำไมเสาเอียงๆ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมช่วยจับ โอเค
เสียบมาเลยครับ
ครับเอ๊ะกลุ่มนี้เขาอะไรตรงนี้เนี่ย เราจะมากาง cot กันครับพี่
เราจะนอนตรงนี้กันแล้ว
แล้วก็มีขา
ใช่
ผมล็อกแล้วนะครับฝั่งนี้
สีสวยด้วย เพิ่มเนาะ
ใช่
ไม่งั้นมันจะเตี้ยไปนิดนึง รถเยอะมากครับ และร้อนมากด้วยเช่นเดียวกันครับวันนี้ เราก็เดินเดินวนๆคุยๆไปเรื่อยนะครับ เพียบเลยครับรถ ทุกคนยังคงอยู่กันอย่างต่อเนื่อง เรียบร้อยครับ เราเสร็จแล้ว นี่ไม่เหลือแล้วครับรถกลับไปกันเยอะพอสมควรแล้วครับเหลือกระจุกกระจิกเดี๋ยวเขาจะไปทานข้าวกัน เดี๋ยวเรามีธุระต่อครับ ก็ ลองแยกอยู่ไว้นะ โอ้โห ร้อนจัด โหร้อนร้อนร้อนไม่ไหว โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้พามาเจอพี่ๆกลุ่ม Land Rover นะครับ ก็ยังไง ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะไปอีเวนต์อะไรหรือว่าทำรถอะไรต่อไปนะครับ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ